พระยาราชโยธาหรือพระยาสุรินทร์ราชเสนาเนียมสิงหเสนีและพระยาสุเรนราชเสนาซึ่งเป็นพี่น้องกัน สร้างวัดลาดบัวขาวราชโยธาเมื่อประมาณพ.ศ. 2415 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปีพ.ศ. 2425 พร้อมกับได้รับพระราชทานนามว่าวัดลาดบัวขาวเพราะวัดนี้ตั้งอยู่ใกล้กับบึงน้ำซึ่งมีดอกบัวสีขาวเป็นจำนวนมาก แต่ชาวบ้านยังคงเรียกชื่อว่าวัดราชโยธาหรือวัดพระราชโยธา ตามผู้สร้างวัดมาจนถึงทุกวันนี้
พระยาราชโยธาหรือพระยาสุรินทร์ราชเสนาได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้เป็นแม่ทัพคุมกองทัพช้างและกองทัพม้าพร้อมไพร่พลยกประรบที่เขมรในตอนปลายรัชกาลที่ 3 และได้พักทัพช้างและไพร่พลที่อยู่บริเวณวัดราชโยธาในปัจจุบันและอธิษฐานว่าเมื่อเสร็จศึกเขมรครั้งนี้แล้วก็ตั้งใจที่จะสร้างวัดขึ้นมาที่บริเวณที่พักทัพเพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนาเมื่อสร้างเสร็จแล้วจึงได้นิมนต์หลวงปู่ทองมาเป็นเจ้าอาวาส
หลังจากสร้างวัดพญาราชโยธาได้ไปนิมนต์หลวงปู่ทองอายนะ มาครองวัดเป็นเจ้าอาวาสองค์แรก ท่านมีอายุยืนยาวถึง117 ปี ปัจจุบันลูกศิษย์ได้สร้างรูปเหมือนหุ่นขี้ผึ้งของท่านไว้ที่วัดแห่งนี้ พระยาราชโยธานามเดิมเผื่อนพรหมปินทะเกิดเมื่อพ.ศ. 2362 เป็นบุตรหลวงพรหมรักษาปิ่น กรมพระกลาโหมฝ่ายพระราชวังบวรกับนางทองคำ เมื่ออายุได้13 ปีได้เรียนหนังสือไทยหนังสือขอมจากบิดา แล้วอุปสมบทเป็นสามเณรอยู่ที่วัดมหาธาตุเรียนหนังสือไทยหนังสือขอมและเรียนเลขวิชาแพทย์ แล้วอุปสมบทเป็นภิกษุอยู่ที่วัดเดิม ต่อมาไปจำพรรษาที่วัดสุทัศน์เทพวรารามครั้นลาสิกขาแล้วได้ถวายตัวเป็นมหาดเล็กในรัชกาลที่ 3 เมื่อพ.ศ. 2389 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้รับราชการในพระราชวังบวร ปีพ.ศ. 2414 กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญโปรดเกล้าให้เป็นพระโยธาธิราช ยังคงว่าสวยและจ่ายเลข ถวายหนังสือบอกตามเดิมพ.ศ.
2415 เป็นพระยาสุนทรนุรักษ์กรมมหาดไทยฝ่ายพระราชวังบวร แล้วโปรดให้ไปทำป้อมเสือซ่อนเล็บเมืองสมุทรปราการ ปีต่อมาได้เป็นข้าหลวงขึ้นไปปิดน้ำ ที่แขวงกรุงเก่า กับเจ้าพญาภูธราภัยที่สมุหนายก ครั้นกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญที่วงคตแล้ว ได้กลับมารับราชการในพระบรมมหาราชวังเช่นเดิม พ.ศ. 2429 เป็นพญาราชโยธา เจ้ากรมมหาดไทยฝ่ายเหนือ ฝ่ายพระราชวังบวร พ.ศ. 2433 เป็นข้าหลวงขึ้นไปปิดน้ำที่แขวงกรุงเก่าอีกครั้งหนึ่ง กับเจ้าพญารัตนบดินทร์สมุหนายกพญาราชโยธาถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน พ.ศ. 2446 อายุได้ 85 ปี
ปู่ทองท่านเป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง ท่านมีอภิญญาปาฏิหาริย์มากมาย หลวงปู่ทองท่านมรณภาพปี 2480 อายุรวม 117 ปี นับเป็นยอดพระเกจิอาจารย์ที่หาได้ยากยิ่งในปัจจุบัน ปัจจุบันลูกศิษย์ได้สร้างรูปเหมือนหุ่นขี้ผึ้งของท่านไว้ที่วัดราชโยธาแห่งนี้
ประวัติของพระคุณเจ้าหลวงปู่ทอง วัดราชโยธา บิดาของท่านเป็นชาวฮกเกี้ยน มาจากประเทศจีน ท่านบวชเมื่อพ.ศ. 2384 เมื่ออายุ 30 กว่าปี ก็มีพญาสุรินทร์ราชเสนา และพญาสุเรนราชเสนา สองพี่น้องผู้ที่ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้เป็นแม่ทัพคุมกองทัพช้างและกองทัพม้า พร้อมไพร่พล ยกไปรบที่เขมรในตอนปลายรัชกาลที่ 3 และได้พักทัพช้างและไพร่พล ที่อยู่บริเวณวัดราชโยธาในปัจจุบัน พระยาทั้งสองอธิษฐานว่าเมื่อเสร็จศึกเขมรครั้งนี้แล้ว ก็ตั้งใจที่จะสร้างวัดขึ้นมาวัดหนึ่งที่บริเวณที่พักทัพ เพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนา เมื่อสร้างเสร็จแล้วจึงได้นิมนต์หลวงปู่ทองมาเป็นเจ้าอาวาส ของวัดราชโยธาซึ่งล้อมรอบด้วยชาวบ้านที่เป็นพี่น้องมุสลิม หลวงปู่ทองเป็นศิษย์รุ่นน้องท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโคสิตารามซึ่งเป็นสหายในทางธรรมกับท่านเจ้าคุณวินัยกิจการีเถระ พระอุปัชฌาย์ของพระคุณเจ้าหลวงปู่ทอง และในเวลานั้นเจ้าประคุณสมเด็จโตได้ชักชวนพระคุณเจ้าหลวงปู่ทอง ไปธุดงค์ถึงลพบุรีและได้พาไปฝากตัวเรียนวิชาคาถาอาคมกับหลวงปู่แสงวัดมณีชลขันธ์ซึ่งเป็นพระอาจารย์อีกองค์หนึ่งของเจ้าประคุณสมเด็จโตเช่นกัน หลวงปู่ทองฉันอาหารวันละมื้อเดียว เป็นพระมักน้อย สันโดษ แม้แต่ที่บูชาพระของหลวงปู่ ยังทำด้วยกระดานโลงศพ กุฏิของท่านยังมุงหลังคาด้วยใบจาก ข้างฝาใช้ไม้ไผ่ขัดแตะ พอกด้วยขี้เลื่อยผสมฟาง ข้าวแห้ง ดินและน้ำอ้อยเอามาคลุกตำผสมกัน แล้วจึงนำมาฉาบกำแพงกุฏิเช่นเดียวกับตอนที่สร้างโบสถ์ ปัจจุบันนี้กุฏิหลังนี้ก็ยังอยู่ และแล้วเหตุการณ์เดือนเมษายน พ.ศ. 2480 แรม 12 ค่ำเดือน 5 ปีฉลู ลูกศิษย์ต่างเป็นห่วงว่าเป็นเวลา3 วันแล้วที่หลวงปู่ทองไม่ได้ออกมาฉันข้าวเลย จึงพากันขึ้นไปแอบดูที่กุฏิ เห็นท่านกำลังนั่งทำสมาธิอยู่ เรียกอย่างไรท่านก็ยังคงนั่งสมาธิอยู่อย่างนั้น จึงช่วยกันพังประตูเข้าไปพบว่าหลวงปู่ทองนั่งทำสมาธิทั้งที่หมดลมหายใจ เมื่อพระคุณเจ้าหลวงปู่ทองมรณภาพด้วยอายุ 117 ปีนั้น ภายในกุฏิของท่าน มีเหรียญรัชกาลที่ 5 อยู่เพียง 3 เหรียญ นอกจากนี้แล้วไม่ปรากฏว่าท่านได้สะสมทรัพย์สินหรือของมีค่าอย่างอื่นเลย สายทางอาจารย์ของพระคุณเจ้าหลวงปู่ทองมีทั้งท่านเจ้าคุณวินัยกิจการีเถระ วัดเงินตลิ่งชัน หลวงปู่แสงวัดมณีชลขันธ์ลพบุรีและสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม สายรุ่นเดียวกับหลวงปู่ทองมีหลวงปู่มั่นวัดเงินตลิ่งชัน หลวงปู่ลุ่นเก้ายอด หลวงปู่ทัดวัดลิงขบ หลวงปู่ปานวัดคลองด่าน และหลวงปู่แช่มวัดตากล้อง สหายรักของหลวงปู่ทองมี หลวงปู่เงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท หลวงปู่แช่มวัดท่าฉลองจังหวัดภูเก็ต ท่านเจ้ามาวัดสามปื้ม หลวงปู่ขาววัดหลักสี่ หลวงปู่พริ้งวัดบางประกอก หลวงปู่ภูวัดอิน หลวงปู่มั่น หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังบางขุนเทียน และหลวงปู่ริงจังหวัดปราจีนบุรี เรื่องของเจ้าพระคุณหลวงปู่ทอง ยังมีอีกด้านพระเครื่องวัตถุมงคลต่างๆของหลวงปู่ทองก็สร้างไว้ แต่ปัจจุบันไม่ค่อยได้เห็นกัน เพราะหายากมาก แม้แต่ตอนสงครามอินโดจีน พระยาพหลพลพยุหเสนา อดีตนายกรัฐมนตรี ก็ยังได้นิมนต์ท่านขึ้นเครื่องบิน ไปโปรยทรายเสกรอบวัดพระแก้วและสนามหลวง รวมทั้งบริเวณใกล้เคียง เพื่อคุ้มครองมิให้เป็นอันตรายจากระเบิดและคมอาวุธของข้าศึก และยังได้ขอร้องให้ท่านสร้างเสื้อยันต์เพื่อแจกทหารไปใช้ในสงคราม ซึ่งเสื้อยันต์นี้มีกิตติศัพท์เลื่องลือกันมากว่าแคล้วคลาดยิงไม่ถูก หรือโดนยิงแล้วไม่เป็นอะไร บางคนโดนยิงล้มลง ก็ยังลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้ จนได้รับฉายาว่าทหารไทยเป็นทหารผี